สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมจะพามาทำหัวข้อนะครับผมก็คือการรวมพลของเหล่าโจรสลัดต่างๆมาตีกองทัพเรือนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าผมจะสามารถจัดทีมไปสู้กับกองทัพเรือได้หรือเปล่าก็ตอนนี้กองทัพเรือนั้นผมจัดไว้เป็นสงครามเซตตอนสงครามมารินฟอร์ดนะครับผมก็คือจะยังไม่มีฟูจิส่วนฟูจินั้นเดี๋ยวรอดูเซตต่อไปแล้วกันก็อาจจะมีเอาฟูจิมาแทนเป็นกราฟนะครับผมเพราะว่ากราฟมันเป็นแค่ระดับ 2S เนาะมันอาจจะแบบไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับผมแต่วันนี้ผมถือโอกาสเป็นเซตของกองทัพเรือละกันเดี๋ยวเราไปหาแบบ ตัวละครที่จะไปสู้นะครับผมว่าเราจะจัดเป็นตัวละครไหนดีเอาตัวหลักๆก็คือ3ตัวนี้ก่อนเลยเพราะว่ามันเป็น4จักรพรรดินะครับผมน่าจะเก่งในระดับหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอา4จักรพรรดินี้ไปบุกกองทัพเรือนะครับผมโดยผมจะเอาทาฟาก้ารอเป็นตัว support นะครับผมในรอบแรกแล้วก็เอาตัวอะไรอีกตัวหนึ่งวะเลลี่เหรอ เดี๋ยวลองเซตนี้นะครับผมวันนี้ผมจะพาลองทั้งหมด3เซตแล้วกันว่าเซตไหนมันจะไหวนะครับผมก็เดี๋ยวเราขอเปิดเป็นเซตนี้ก่อนนะมีเลลี่ในตำนานมาด้วยนะครับผม3จักรพรรดิเลยเป็นหนวดดำหนวดขาวแล้วก็แชงคูดนะครับผมอีกตัวหนึ่งจะเป็นทาฟาก้ารอเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามันจะไหวไหมอันนี้ผมก็แบบใส่หินครบหมดนะครับผมใส่ item บางชิ้นเท่านั้นก็คือผมใส่ item กันสะท้อนให้กับทีมนี้ด้วยเพราะว่าเขามีเซนโงคุเปิดสะท้อนไงเดี๋ยวมันขี้โกงเกินนะครับผมเปิดสะท้อนมาเลลี่แชงหนวดดำหนวดขาวกด skill ทีเดียวนี่หายหมดเลยนะครับผมก็เลยตัดปัญหาใส่สะท้อนให้เขาแต่ก็ไม่ได้ 100% นะครับผม 70% เหมือนกันโอกาสที่จะติดไม่ติดเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยครับผม เดี๋ยวลองเอาเซตนี้ไปบุกกองทัพเรือดูเอาเป็นคูณ2แล้วกันเนาะไม่ช้าไม่เร็วนะครับผม กราฟมันก็มียิง stun นี่หว่าเนี่ยดูมันแรงครับผมเรียบร้อยหายไปหนึ่งละอันนี้เราก็จะแพ้ไคนุนี่หว่าไคนุมันต่อยตัวละหมัดนะครับผมทั้งนั้นอ่ะ มีเซตโจรสลัดก็แรงครับผมแต่ว่าแพ้ไคนุเรียบร้อยแล้วแหละไคนุน่าจะเก็บกินหมดนะครับผม หมัดแรกหนวดดำหมัด2หนวดขาว <laughs> หมัด3น่าจะเป็นเลลี่นะครับผมโหกราฟหายไปก่อนแล้วแต่คู่ซันก็ตายนี่หว่า หมัด3น่าจะเป็นเลลี่นะครับผม แต่ก็สูสีสูสีอยู่ เลลี่เรายิ่งนานยิ่งเก่งนะครับผมเลลี่นี้ตอนนี้น่าจะเก่งไปเรื่อยเรียบร้อยหมัด3เลลี่นะครับผม หมัด4น่าจะเป็นทาฟาก้ารอ แม่งใครโน้เก็บกินหมดเลยอย่างนี้เดี๋ยวผมขอจัดเซตมาแก้แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นข้อเสียเลยที่ทีมของผมนั้นโดนอาคายนุไล่ต่อยตัวละหมัดตัวละหมัดเลย เซนโงคุก็ถึงชิบหายเลย เรียบร้อยหมัด4เป็นแชงคูดนะครับผมโหนี่อาคายนุมันไล่เก็บแบบเก็บ3จักรพรรดิแล้วก็บุคคลในโจรสลัดในตำนานไปแล้วเหรอ เกรียนอย่างไรวะอาคายนุแม่งมันมาต่อยกินนะครับผม หมัดที่5นี้ทาฟาก้ารอน่าจะไม่รอดนะครับผมขอหมัดดีโอ้โห เรียบร้อยอาคายนุแม่งเก็บหมด3 ล้านนะครับผม ก็แบบถ้าเราเอาเซตนี้ต่อ ก็คงเจอคายนุไล่เก็บหมดนะครับผมงั้นผมขอเอาตัวเราเอาแชงคูดออกแล้วกันแชงคูดมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะเอาแคคเกอร์กันดีกว่าแคคเกอร์มีเสกลูกน้องแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร skill เปิดโล่นะครับผมเดี๋ยวลองเอาแคคเกอร์แทนแชงคูดดู เอารอมาฮิวเหมือนเดิมนะครับผมไปลุยต่อรอบที่2เปลี่ยนตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือจะหาทีมมาโค่นกองทัพเรือให้ได้นะครับผม ไปยืมลูกน้องบิ๊กมัมมา1ตัวนะครับผมแต่เหมือนจะไม่ work หมัดแรกหนวดดำอีกแล้ว หมัด2น่าจะหนวดขาวเหมือนเดิมนะครับผม เซนโงคุแรงชิบหายเลย รอฮิวหน่อยรอไม่ฮิวเพื่อนตายนะ โอ้โหแคคเกอร์ตาย เกือบได้ว่ะเซตเนี้ยโอ้โห เลลี่กำลังโหดนะครับผมแต่ต้องโดนอาคายโนะหมัดเดียวแน่นอนเลย รีบจิ้มรีบจิ้มโอ้โหเรียบร้อยเซตนี้มีหวังว่ะ ดู damage เลลี่เท่าไหร่โหได้1 ล้านอยู่นอต ไอเซนโงคุกับอาคายนุสุดๆไปเลยเดี๋ยวผมขอเอาเซตนี้อีกรอบหนึ่งแล้วกันถ้าไม่ไหวเดี๋ยวมาจัดอีกรอบหนึ่งนะครับผมจัดทีมใหม่อีก เขาขอดูเซตนี้อีกครั้งหนึ่งเนาะเหมือนจะมีแววนะครับผมเมื่อกี้ถ้าไม่โดนแช่แข็งรอโดนตัดจังหวะบ่อยไปไงเมื่อกี้ไม่ได้ฮิวเลย หมัดแรกนี้หนวดดำเรานะครับผมแม่งหนวดดำแบบเป็นตัวฟรีไปเลยอะไม่ได้เอาไว้ใบเอาไว้อะไรเลยนะครับผม เนี่ยรอมันโดนตัดกำลังมันไม่ได้มารีเลือดให้เพื่อนนะครับผมโอ้โหหนวดขาวหาย โอ้แรงชิบหายเลยเซนโงคุกระโดดทีโคตรแรงเลยนะครับผม รอเอ้ยเองไม่ได้ขยับเพื่อนตายหมดแล้วโอ้โหถ้าไม่สู้ไม่ไหวนะครับผม เก่งจัดเลยกองทัพเรือนี่แบบสุดๆนะครับผม เซนโงคุมันแรงด้วยประเด็นอ่ะ เฮ้ยมีแววมีแวว เลลี่เราน่าจะไม่ตายนะครับผมแต่ต้องไปลุ้นว่ามันจะตีเซนโงคุตายไหมน่าจะตีไม่ลงหรอก โอ้โหดอกละ 7-8 หมื่น 90,000นะครับผมเลลี่ผมโอ้โห 90,000 บัฟอีกแล้ว100,000นะครับผมเอ้ยเอาดิ1 นาทีตายไหมเนี่ย 39,000เองเบาชิบหายเลยเซนโงคุก็คือมันแปลงร่างอ่ะมันอึดขึ้นด้วยนะครับผมพลังโจมตีพลังป้องกันขึ้นหมดเลย 37,000เท่าไหร่นะตอนนี้ 46,000แต่ก็ตีไม่ลงเหมือนเดิมเฮ้ยลงเลยนี่หว่า50 วิตายไหมเนี่ย ลงครับผมลง 46,000แล้ว ปรับอีก 48,000นะครับผมเอาวะมันน่าจะไม่ตายว่ะ30 วิ 53,000นะครับผมบัฟอีกทีซิลูกบัฟอีกทีนึง ไม่ลงเลยว่ะ 59,000ไม่ลงนะครับผม เอาไม่ลงจริงๆเลย เหลือ 1-1 เฉยเลยตีไม่ลงครับผมต่างฝ่ายต่างตีกันไม่ลงเซนโงคุก็ตีเรลี่ไม่เข้าแล้วแหละเพราะว่าเรลี่มันแบบยิ่ง buff ยิ่งเก่งนะครับผมก็โหไอ้โค่นกองทัพเรือไม่ได้นะครับผมจัดไป2ครั้งแล้วเดี๋ยวผมรอบสุดท้ายแล้วกันขอหนวดดำออกเพราะว่าใส่หนวดดำไปมันก็ตายเร็วนะครับผมเราเอาตัวไหนแทนหนวดดำดีวะเนี่ย เอาตายเหี่ยวอ่ะเดี๋ยวลองเอาตายเหี่ยวบ้างนะครับผมตายเหี่ยวก็เป็นตัวที่แบบ damage แรงในระดับหนึ่งนะก็รอบสุดท้ายแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้ารอบนี้แพ้ก็คือแบบคงจะไม่มีทีมที่แบบโค่นกองทัพเรือได้นะครับผมก็จะรอเป็นพวกลูฟี่เกียซี่คาตาคุริหรือว่าโดฟามิงโกอะไรเพิ่มมาแล้วกันนะครับผมก็คือเอาง่ายว่ารอโจรสลัดใหม่เข้าถ้าไม่ไหวนะถ้าไหวก็ถือว่าโค่นกองทัพเรือได้นะครับผมถ้าไหวแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นฟูจิมาแทน ไอ้กราฟอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ยเน็ตหลุด เน็ต lag เซิร์ฟ lag หรืออะไรวะ โอ้เชื่อมต่อเข้าไปหมุนหมุนยังนานนะครับผมตอนนี้ก็ดูสมอเรือไปก่อนแล้วกันนะครับผมสมอเรือกำลังหมุนอยู่ว่ามันจะไปทางไหนนะครับผมตอนนี้เฮ้ยทำไมหมุนนานจังวะ มาสักทีมาสักที ให้อะไรมาเนี่ยไม่ใช่ว่าหมุนอยู่20 นาทีนะเนี่ย โอ้นานเกินมาครับผมเซตสุดท้ายก็เมื่อกี้เซตนี้นี่หว่าที่เรากดไว้เนาะ อ่ะมาดูกันครับผมเมื่อกี้แม่งหมุนอย่างนานเลยดีนะตัดสินใจแท็บเกมออกไม่ใช่ว่านั่งรออยู่10 นาทีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเซตนี้แต่ว่าหนวดขาวเราน่าจะฟรีนี่หว่า หนวดขาวฟรีจริงๆด้วย ขาดตัวไอ้นี่ดิขาดตัวลดเลือดชิบหายแล้ว ยิ่งไม่ดีนะครับผมไม่มีตัวล่อตีนเมื่อกี้เรายังมีแบบตัวอย่างหนวดดำล่อตีนนะครับผมเฮ้ยเอาไว้เอาไว้ ตายเหี่ยวมันตีสะท้อนตายนะครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งหมัดเซตนี้ยิ่งไม่สูสีเหมือนเซตมีหนวดขาวยืนแท้งเลยนะครับผม ทำไงก็ได้อย่าให้มันต่อยโดนเลลี่นะ โอ้โหรอแบบรอตายอ่ะ นิดเดียวอาคายนุได้เปิดโลไม่ไหวนะครับผมยิ่งหนวดขาวเราตายเพราะว่าหนวดขาวอ่ะมันมีความสามารถลดเลือดไง เรียบร้อยหมัดเดียวก็เอาเป็นว่าไม่ไหวเนาะเดี๋ยวผม รอตัวละครก่อนแล้วกันก็คือมีตัวใหม่พวกลูฟี่พวกอะไรเข้ามาเดี๋ยวรอค่อยเอาตัวละครเหล่านั้นมาล้างแค้นแล้วกันนะก็สรุปวันนี้โจรสลัดนะครับผมสู้กองทัพเรือไม่ได้แม่งเซตกองทัพเรือมันแข็งแกร่งจังเลยวะก็เพราะมันมีเซนโงคุกับคุซันนะครับผมตัวหลักๆเรื่องตีคนเลยมีไคโนะอีกโกงเรื่องแบบหมัดเดียวหมัดเดียวนะครับผมเพราะว่าหลังๆนี้มันจะตีกันไม่ค่อยโดนแม่งไคโนะเก็บกินเก็บกินหมดเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมคลิปต่อไปคู่ต่อไปใครอยากดูตัวไหนอยากดู คู่ไหนตีกันก็สามารถร้องขอเข้ามาได้นะครับผมพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้เลยคลิปไหนแบบคู่ไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมจะทำให้เร็วๆนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเนาะและก็ที่สำคัญนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามทั้ง YouTube นี้และก็ทั้งแฟนเพจนะครับผมที่ชื่อกับ เหมือนช่องนี้เลยก็อย่าลืมไปกดด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมจัดกิจกรรมหรือว่ามีอะไรมาพูดคุยมีคลิปสนุกสนุกโจมตี 1-1 หรือว่าอะไรอย่างนี้มาให้รับชมกันต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรก็รอติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ